วิธีแชร์เพจจากมือถือยังไง มีนักเรียนหลายคนนะคะถามว่า เอ้ย อยากจะแชร์เพจอะทำยังไงดีหาไม่เจอเลย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะคะอ่ะวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ จะไม่บอกว่าตรงไหนไม่มี แต่จะบอกเลยว่าตรงไหนมีแล้วก็แชร์ได้นะคะ ดูนะคะที่แถบด้านบนนี่ แถบด้านบนที่เลื่อนๆให้ดูนี่นะคะ เลื่อนไปขวาสุด ตรงที่เพิ่มเติม แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดนะคะ จะเห็นว่าคำว่าขยายกลุ่มเป้าหมายของคุณหนึ่งก็คือเชิญเพื่อนใช่ไหมคะ กับ2ก็คือคัดลอกลิงก์ การคัดลอกลิงก์ก็คือเราอาจจะต้องการแชร์เพจแบบเอาลิงก์เนี่ยไปวางตามโพสต์ เอาไปวางตามคอมเมนต์ หรือว่าเอาไปส่งให้เพื่อนใน LINE หรือ LINE กลุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องการลิงก์ไปนะคะ ก็ต้องกดที่คัดลอกลิงก์ นะคะ กับอีกอันหนึ่งก็คือการแชร์เพจนะคะ การแชร์เพจ การแชร์เพจก็ ติ๊กเข้าไป ทำได้คืออันนี้คือแชร์ไปยังฟีดตัวเองก็คือหน้า Facebook Profile ของเราปกติ กับ แชร์ไปยังบนไทม์ไลน์ของเพื่อนก็คือแชร์ไปให้หน้าไทม์ไลน์เพื่อนนั่นเองนะคะ กับแชร์ไปที่กลุ่มก็คือมีกลุ่มของเราที่เราแบบมีเราอยู่เป็นสมาชิกกลุ่มไหนบ้างเราก็แชร์ไปยังกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายแชร์บนเพจของคุณ ก็คือถ้าใครมีแบบดูแลอยู่หลายๆเพจ อยากจะเอาเพจนี้ไปแชร์ใส่หน้าอีกเพจนี้อะไรอย่างนี้ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ การแชร์ก็คือการแชร์ไปยัง กลุ่มหรือว่าโซเชียลต่างๆใน Facebook นะคะ ส่วนการคัดลอกลิงก์นี่แค่กดก็คือคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปวางตามที่ต่างๆที่ LINE ที่ YouTube ที่อะไรก็ตามที่เราต้องการที่จะเอาลิงก์นี้ไปวางนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วสำหรับการแชร์เพจ ตัวเองจากหน้ามือถือนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ จะได้แบบไม่ต้องหาอีกต่อไปหรือว่าแบบเอ้ยเคยทำได้แล้วลืมนะคะ ก็ย้อนกลับมาดูคลิปนี้นะคะ สั้นๆง่ายๆนะคะ